มาพูดถึงผู้ชายคนนี้กันก่อนดีกว่า ผู้ตั้งต้นจักรวาล Marvel Studio ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฮะ ความคืบหน้าของ Marvel Studio มีอะไรบ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะ แล้วก็เรื่องของผู้ชายคนนี้ครับผมพ่อทุกสถาบัน Marvel กับ Stan Lee ครับ Film Force SHOT NEWS ในตอนนี้เนี่ยฮะ Marvel ได้มีการเซ็นสัญญาพา Stan Lee กลับมาอีกครั้งในโปรเจกต์ต่างๆของทางค่ายครับ Marvel ได้มีการทำสัญญากับทาง Genius Brand International แล้วก็ POW Entertainment นะฮะเพื่อนำตำนานอย่าง Stan Lee กลับมาอีกครั้งสำหรับโปรเจกต์ต่างๆของ Marvel ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์ก็ตาม โดยจะมีอายุสัญญาทั้งสิ้น ยี่สิบ ปีครับทางสัญญาเนี่ยจะอนุญาตให้ Marvel สามารถนำชื่อของ Stan Lee ไปใช้ในงานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียง วิดีโอ หรือลายเซ็นของ Stan Lee ก็ตาม ไม่เว้นแม้แต่ของเล่นหรือฟิกเกอร์ รวมไปถึงตัวเกมและก็ตัว วี อาร์ ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะฮะต่อจากนี้ไปเราอาจจะได้เห็นหน้าตาหรือกลิ่นอายของปู่ Stan Lee เนี่ยโผล่เข้ามาในภาพยนตร์ของ Marvel อีกครั้งหนึ่ง ให้เราเนี่ยที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยได้หายคิดถึงปู่ Stan Lee กันแน่นอน รวมไปถึงตัวของ Anson Mount นะฮะได้มีการโพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวแล้ว Anson Mount เนี่ยฮะก็คือคนที่แสดงเป็น Black Bolt ก่อนหน้านี้ใครจำได้ Black Bolt เนี่ยขอ spoil แล้วกันนะฮะใครไม่อยากฟัง spoil พักออกไปก่อน ปิดเสียงไปก่อนนะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู Doctor Strange ภาคสอง ตัวละคร Black Bolt เกี่ยวข้องอย่างไร อันนี้จะเป็น spoil นิดนึงนะ ตัวของ Anson Mount ตอนนี้ได้มีการโพสต์ผ่าน Twitter ส่วนตัวว่า ในที่สุดผมก็พูดถึงมันได้โดยไม่ต้องกลัว spoil แล้ว การได้รับสายจากเควินไฟกีเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าตกใจที่สุดในชีวิต มันเป็นเกียรติและทำให้ผมมีความสุขมากที่ในที่สุดก็ได้ทำงานกับแซมไรมี่ เขาได้ยื่นมือมาและแนะนำเพื่อให้การแสดงครั้งนี้ออกมาดีที่สุด ขอบคุณสุดๆครับสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้ แอนสันเมาส์คือคนที่เล่นเป็น Black Bolt นะฮะ Black Bolt ที่ก่อนหน้านี้เคยมีซีรีส์ Inhuman แล้วก็รู้สึกว่ากระแสมันจะไม่ค่อยดีตอนนั้น ตัวของเควินไฟกีได้มีการหยิบนำเอา Black Bolt มาใส่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะฮะ แล้วก็ใครจำได้เลยกลุ่ม Illuminati นะฮะ ที่ระเบิดเป็นแตงโมเลยนะฮะสำหรับ Black Bolt ตัวนี้คือทั้งเรื่องแกไม่พูด เราไม่ได้เห็นแกพูดเลย ก่อนหน้านี้ถ้าใน Inhuman แล้วก็แทบไม่ได้เห็นแกพูดเลย เพราะว่าไอ้ตัว Black Bolt ถ้ามันพูดมาเมื่อไหร่จะมีคนตาย เออ ไอ้ Doctor Strange ก็แซวนะว่าทำไมพูดไม่ได้ล่ะปากเหม็นหรือไง <laughs> ผมก็ชอบแกแซวดีนะครับ เพราะงั้นรอคอยต่อไปนะครับว่าทาง Anson Mount เนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกับเควินไฟกีอีกหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ Multiverse of Madness ที่มันเปิดเป็น Multiverse มาแล้วเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ว่าเราจะได้เห็นตัวละครเหล่านี้เพิ่มขึ้นอีกนั่นเองครับ อ่ะเรามาอัปเดตตารางจักรวาล Marvel Cinematic Universe เฟสวองกันหน่อยแล้วกันเขาเรียกเฟสสี่แล้วนะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกเฟสวองนะครับ เพราะว่าอีตาเบเนดิกวองเนี่ยหรือตัวละครวองเนี่ยมันโผล่ไปทุกที่เลย เพราะงั้นเขาก็เลยแซวๆกันมาเล่นๆว่ามันคือเฟสวอง ตอนนี้นะฮะมาพูดถึงตารางกันหน่อยแล้วกันว่าต่อไปนี้เราจะได้เห็นอะไรในจักรวาลของ Marvel Studio บ้าง เรื่องแรกเลยนะฮะนั่นก็คือซีรีส์เรื่อง Miss Marvel ครับ Miss Marvel ตัวละครหญิงอย่างกามาลาข่านนะฮะเป็นติ่งของกัปตัน Marvel นี่ก็มีซีรีส์ทาง Disney Plus Hotstar นะครับกำหนดฉายคือ แปด มิถุนายนนี้พร้อมสตรีมมิ่งพร้อมกันทาง Disney Plus Hotstar เรื่องต่อไปครับผม Thor Love and Thunder ด้วยรักและอัศนีโอ้โหอันนี้ก็คือ หลายๆคนรอคอยนะเหมือนกับว่าเป็นภาพใหม่ออกมาเป็นเจนฟอสเตอร์นะครับนั่งคู่กับวาคิรีแล้วก็ภาพนี้ถ้าดูดีๆนะเก้าอี้เนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมเก้าอี้ของทอมันสูงกว่าวาคิรีใช่ไหมเก้าอี้ของไมตี้ทอเนี่ยเจนฟอสเตอร์มันสูงกว่าวาคิรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้มีนัยยะสำคัญอะไรจากรูปนี้ก็ได้ Thor Love and Thunder นะฮะตอนนี้ก็มีคนวิเคราะห์มาหลายอย่างนะฮะแต่ว่าเรายังไม่พูดถึงในเทปนี้แล้วกันตอนนี้กำหนดฉายของ Thor Love and Thunder ด้วยรักและอัศนีกำหนดฉายอยู่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์อันนี้ก็ไปติดตามดูผลงานก่อนๆของ Marvel ไว้ก่อนก็ดีนะฮะเพื่อที่เราจะไม่ได้พลาดว่ามันจะมี Easter egg อะไรโผล่มาอีกเรื่องต่อไปครับผมนี่เพิ่งมีตัวอย่างออกมาให้เราได้เห็นเร็วๆนี้นี่เองกับ She-Hulk ในชื่อที่มีชื่อพ่วงมาด้วยนะครับซีรีส์เรื่องก่อนๆไม่มีเลยนะมี She-Hulk นี่แหละที่โผล่เข้ามา She-Hulk Attorney at Law เป็นชื่อที่พ่วงท้ายมาเป็นเรื่องราวของญาติของ Bruce Banner นะฮะก็เลยทนรังสีแกมมาได้กำหนดฉายคือวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมสตรีมมิ่งพร้อมกันทาง Disney Plus Hotstar นะครับจะมีทั้งหมด เก้า ตอนตัวอย่างแรกปล่อยออกมาโคตรน่าดูเลยว่ะถึงแม้ว่า ซี จี มันจะดูลอยๆอยู่นะแต่ผมว่า อี ซี จี ลอยๆแบบนี้มันอาจจะต้องมีการปรับหน่อยนะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นทนายเลยนะเป็นทนายเป็นนักกฎหมายแต่ว่ามีมีความเป็นฮักอยู่ก็จะเป็นคนที่มาคุยเรื่องของกฎหมายระหว่างฮีโร่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรอันนี้รอคอยดูกันนะอาจจะมีการหยิบเอาเหตุการณ์ในช่วงของ Civil War มาใส่อยู่ใน She-Hulk ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะตารางเรื่องสุดท้ายที่มาอัปเดตกันก็คือภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever ครับกำหนดฉายตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะอยู่ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนทุกโรงภาพยนตร์พร้อมกันนะฮะอันนี้ยังไม่ได้มีตัวอย่างอะไรโผล่เข้ามามีแต่คำให้สัมภาษณ์ว่ามันยอดเยี่ยมมากๆมันจะประทับใจมากๆจากนักแสดงที่มีการถ่ายทำเอาไว้ เรายังไม่ได้เห็นนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรรอดูแล้วกันว่าตัวอย่างแรกจะออกมาเมื่อไหร่แล้วก็สำหรับใครที่รอคอยนะฮะซีรีส์ชุด Defender Defender เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยตัวละครอย่าง Daredevil Jessica Jones Luke Cage Iron Fist Punisher มันจะรวมอยู่ในซีรีส์ Defender นี่แหละเราได้เห็นตัวของ Daredevil โผล่เข้ามาแล้วใช่ไหม Matt Murdock เนี่ยตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home นะฮะเราก็ได้ดูตัวละครอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับก็ เอ่อพ่อกระสอบทรายนะ <laughs> Daredevil โอ้ซีซั่นแรกผมดู มันโดนซ้อมตลอดเลยอ่ะมันโดนซ้อมตลอดทั้งเรื่องเลยอ่ะเออ ไอตัวอื่นอย่างไอ Luke Cage เนี่ยมันคงกระพันไงมันโดนยิงไม่ตายแต่ว่าเจสสิก้าโจนนี่แบบ แซ่บดีเหมือนกันนะอ่ะสำหรับใครที่รอคอยซีรีส์ชุด Defender ชุดนี้อยู่นะฮะจะมาสตรีมมิ่งผ่านทาง Disney Plus Hotstar Thailand วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะฮะแล้วก็ขอร้องแล้วกันว่าให้มันมีพากย์ไทยเถอะผมว่าจะได้ดูง่ายๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะฮะแต่ว่าจำนวนตอนมันเยอะจำนวนตอนมันเยอะมันก็คุณภาพก็จะตกตกลงไปนะซีรีส์เนาะยิ่งจำนวนตอนมันน้อยคุณภาพก็ยิ่งเยอะ จำนวนตอนมันเยอะคุณภาพมันก็อาจจะยิ่งน้อยลงไปอย่างนี้ก็รอคอยดูกันแล้วกันว่า ยี่สิบเก้า มิถุนายนจะมีพากย์ไทยหรือเปล่าถ้ามีพากย์ไทยก็ดูนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel